สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กันในอัปเดตเกม Neverness to Everness นะครับ หรือเรียกย่อๆกันว่า NTE เนาะก็เป็นเกมใหม่ของค่าย Hotta Studio นะครับ ที่เคยให้บริการ Tower of Fantasy นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ยังเปิดให้บริการกันอยู่เนาะก็เป็นเกมใหม่ล่าสุดของเขาเลย ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปตัวของ Preview Close Beta ที่จะถึงนะครับ ที่จะเปิดให้เล่นกันทุกคนเนาะก็ถ้าใครมาดูคลิปนี้นะครับ ยังลงทะเบียนทันอยู่นะ แต่เหมือนจะเหลืออีกแค่ประมาณวันหนึ่งมั้ง ก็รีบไปกดลงทะเบียนกันเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งตัวของลิงก์ Twitter เอาไว้ให้นะครับ ที่ให้เข้าไปกดดูลงทะเบียนขอสิทธิ์เล่นกันนะครับ Close Beta ใหม่ที่จะถึงเนี่ยก็คือวันที่ 3 กรกฎาคมนี้ครับ คืออีกไม่กี่วันแล้ว ตัวเกมเนี่ยเขาได้มีการทำตัวของ Technical Test ไปก่อนหน้านี้แล้วครับ แล้วก็รอบนี้เป็น Containment เป็น Contestment Test เนาะก็รอบนี้คือมีการอัปเดตจากคราวที่แล้วขึ้นมาเยอะมากๆครับ ความพร้อมอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูดีขึ้นมา มากๆเลยเนาะก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตบ้างติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวจะเกริ่นให้คร่าวๆก่อนเนาะก็เกมนี้ก็จะเป็นแนวเกมกาชานะครับสมัยนิยมและก็คือจะเป็นรูปแบบของตัวละครนะครับ4ตัวเนาะสลับเล่นเป็น feeling ของการสลับตัวออกมา action ทำ combo นั่นเองครับโดยที่ตัวเกมเนี่ยเขาจะเป็นธีมของ Supernatural Urban Open World ครับ ก็คือจะมีการสำรวจโลกที่เป็นในส่วนของเมืองนะครับใหม่ๆเนาะมีระบบของการขี่รถยานพาหนะนะครับที่ให้ feeling คล้ายๆเล่นเกม GTA เลยครับเราสามารถไปขโมยรถของ NPC แล้วก็ไปขับแว้นตามเมืองได้นะครับคือขับผิดกฎหมายผิดกฎจราจรเนี่ยก็จะโดนตำรวจมาไล่จับด้วย แล้วก็ยังมีองค์ประกอบของการเป็นเกม RPG ทั่วไป แต่ที่แตกต่างจากตัวเกมที่เขาเคยเปิดซึ่งก็คือ Tower of Fantasy ก็คือเหมือนเกมนี้มันจะไม่ได้เป็น Multiplayer แล้วจะไม่ได้มีความเป็น MMO แล้วครับจะเป็นแค่ Action Open World นะครับที่เล่นด้วย เหมือนจะเป็น Single Player ซะเยอะนะครับ อาจจะมีการจอยโลกชาวบ้านไปเล่น co-op นิดหน่อยนะครับ คล้ายๆ Genshin Impact Wuthering Waves อะไรประมาณนั้นเนาะเท่าที่เห็นตัวของ gameplay นะครับ ก็จะเป็นเรียกว่าเกมกาชาสมัยนิยมนั่นเองครับ แต่ว่ามีความใหม่ของตัวเกมก็คือพัฒนาโดยเทคโนโลยี Unreal Engine 5 นะครับ มีรองรับตัวของ DLSS 4 นะครับ แล้วก็ Frame Gen ให้พร้อมเลย เพราะฉะนั้นเรื่องของ Performance ความลื่นไหล ความสวยของภาพต่างๆนะครับ รับรองได้เลย ซึ่งข้อมูลในคลิปนี้จะเอามาจาก live stream ของทาง Official เขาเองเลยนะครับ ก็คือเขามีการนั่งไลฟ์เพื่อที่มา preview ข้อมูลต่างๆนะครับ การอัปเดตจากClose Beta ที่ผ่านมาเนาะ และที่จะให้เล่นเนี่ยมีอะไรอัปเดตบ้าง มีอะไรที่เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ระบบอะไรต่างๆเนาะก็มีให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ก็คลิปนี้ผมมาสรุปให้เนาะ ก็จะพา skip ดูเป็นช่วงๆไปนะครับ ในที่สิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจเนาะสำหรับใครที่เล็งๆเกมนี้อยู่นะครับแล้วอยากจะลอง test กัน เพราะว่ากว่าจะได้เปิดจริงแล้วคิดว่าน่าจะพักใหญ่ๆครับเผลอๆอาจจะเป็นปีหน้านะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเขาก็จะพาดูการสำรวจตัวของ map ของเขาเนาะ Open World นะครับ เรื่องของการขี่ยานพาหนะต่างๆอ่ะ ให้ดูเรื่องบรรยากาศต่างๆในเมืองนะครับ ก็ NPC ก็ถือว่า คลึกครื้นเลยนะครับ เรื่องของบรรยากาศในเมืองเนาะ ก็สมกับที่ทำตัวของ Tower of Fantasy มาครับ เรื่องของการทำแผนที่ขนาดใหญ่ แน่นอนว่าไม่มีให้เราผิดหวังแน่นอนครับ ความสวยของฉากอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ที่ผมรู้สึกว่าแตกต่างจากตอนสมัยเล่น Tower of Fantasy ก็คือเพลงครับ พวก track เพลงต่างๆ ที่เขาจัดมาให้พวกเราเปิดฟังธีมเพลงต่างๆของเกมเนี่ยรู้สึกว่าทำมาได้ดีเลยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีปัญหากับเหล่าสตรีมเมอร์หรือเปล่านะ ว่ามันแบบอาจจะมีเพลงที่มันติดลิขสิทธิ์มาเยอะหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวติดเหลืองกันลืมๆแน่นอนนะ อันนี้ต้องรอดูกันอีกทีนะ ในส่วนนี้จะเป็นเรื่องของปรับสภาพอากาศแล้วก็เวลาในเกมครับก็ปรับกันได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ เลือกสภาพอากาศได้ 3 รูปแบบ แล้วก็ปรับเวลาได้เนี่ยเขากดโชว์ให้ดูกันแบบ เร็วๆเลยเนาะ ก็เรื่องแบบ พื้นถนนเนาะที่เป็นฝนตกนะครับ มีน้ำนองอยู่นี่ก็คือผมว่าทำออกมาได้สวยแล้วนะสำหรับแสงสะท้อนนะครับ NPC ที่วิ่งอยู่ก็มีการเอามือมาบังหัวหลบฝน ก็เรียกว่าเป็น Open World ที่ดูมีชีวิตชีวาเนาะประมาณนึงนะครับ ไม่ได้แบบดูแห้งๆโล่งๆ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมมาจากคราวที่แล้วนะ เท่าที่เคยเห็นผ่านๆนะครับ ก็คือมีการเพิ่มองค์ประกอบให้เกมดูพร้อมมากขึ้นนะครับสำหรับตัวของ Containment Test รอบนี้ ในการ test รอบนี้นั้นก็มีการปรับปรุงคุณภาพของตัวละครขึ้นมาเยอะขึ้นอีกพอสมควรครับ เรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมแสงต่างๆนะครับทำให้แบบตัวเนื้อผ้าเนี่ยมีความเป็น fabric อ่ะเขาใช้คำว่า fabric เนาะก็คือมีความพลิ้วๆของผ้าที่มากขึ้นเนาะตัวของแสงสีการ render ตัวละครนะครับแววตาอะไรต่างๆ ก็มีการอัปเดตเพิ่มเข้ามา แล้วก็เพิ่มตัวละครขึ้นมาเยอะขึ้นจากการ test ช่วง Technical Test ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับสำหรับในการ test รอบนี้ แล้วก็มาในส่วนของ Combat นะครับก็มีให้ดูตัวละครใหม่ที่จะมีให้เล่นในรอบนี้นะครับช่วงที่เขาเปิดเนี่ยเขาก็พรีวิวเรื่องของความสามารถของตัวละคร อธิบายให้ฟังเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตัวของ Combat Gameplay ก็ มันเป็นค่ายที่เคยทำ Tower of Fantasy มาก่อนนะเรื่องนี้ผมคิดว่าไว้ใจได้ครับ เป็นเกมที่มี action Combat ที่ค่อนข้างสนุกมากๆอยู่แล้วนะครับอิสระความลื่นไหลในการเคลื่อนไหวของตัวละครเนี่ยใช้ได้เลยแล้วที่เพิ่มเติมมาก็คือเหมือนจะมีลูกเล่นของการใช้ parry ด้วยนะครับนะนอกจากที่เราเคยเล่นๆกันมาว่ามันจะเน้นแค่เรื่องของการ perfect dodge cancel animation อะไรต่างๆเนาะคราวนี้ก็จะมีลูกเล่นของการ parry สวนการโจมตีของ monster ด้วยครับ แล้วก็ skill ประจำตัวละครต่างๆนี่สามารถเอามาใช้ในตัวของ Open World ได้อย่างตัวละครที่เห็นกันอยู่ตอนนี้เนี่ยมีความสามารถในการหยุดเวลาได้ครับ ก็สวยๆเลย แต่อันนี้ไม่รู้นะว่าหยุดไปแล้วมันได้อะไรนะครับเขาแค่มาโชว์ให้ดูว่าแบบ อาจจะมีแบบ unique skill ของหลายๆตัวละครนะครับจะเอามาใช้ในการ เล่นในการสำรวจ map ในการเดินเล่นใน Open World ได้ด้วยครับ แล้วตัวละครตัวนี้ครับมีชื่อว่า Harter นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จะถูกเพิ่มเข้ามาให้ได้เล่นกันใน test รอบนี้นะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวละครระดับ Tier S นะ การแบ่ง tier ของตัวละครในเกมนี้ก็จะใช้เป็นตัวเลขตัวใช้เป็นตัวหนังสือนะครับก็คือ rank B rank A rank S นั่นเอง ทีนี้ก็มาในส่วนที่ตอนที่เห็นเกมนี้ครั้งแรกก็รู้สึกแอบว้าวอยู่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือ GTA Lite นั่นเองนะครับ ในเรื่องของการขโมยรถ NPC แล้วก็ไปแว้นในเมืองนั่นเอง นี่นะครับก็เท่าที่เห็นเขาอธิบายให้ฟังก็คือสามารถทำได้กับรถทุกคันเลยครับนี่อย่างรถคันนี้ใน NPC นั่งอยู่สวยๆก็เขาก็มาทำการเปิดประตูแล้วก็ไล่คนขับไปครับแล้วก็ขโมยกันไปดื้อๆเลย ซึ่งตรงนี้ต้องดูว่าแบบมันจะมีลูกเล่นให้เราแบบเล่นเป็นเรื่องเป็นราวแค่ไหนนะครับเพราะผมรู้สึกว่าถ้าเราต้องเล่นอะไรคอนเทนต์อะไรตรงนี้เยอะครับ จะเรียกว่าดีเกมมันก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างให้เราเล่นเยอะเกินไปหรือเปล่าคือผมเองเป็นคนที่แบบเราเน้นเล่นแค่แบบชอบเป็นเกมแอคชั่นอย่างเดียวไงตอนนี้มันเริ่มจะกลายเป็นเกมแบบ community แล้วก็คือมีอะไรให้ทำที่มันเยอะกว่าเป้าหมายหลักของผม <laughs> คือผมชอบแอคชั่นเนาะแต่นี่คือมีเนี่ยให้มาขับรถนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นวิ่งผิดกฎหมายนั่นแหละเนาะชนทำลายข้าวของต่างๆครับแล้วก็จะดาวขึ้นแล้วก็มีตำรวจมาไล่นี่เหมือน GTA เลย ดาวยิ่งขึ้นเยอะตำรวจก็จะมาไล่เยอะขึ้นครับแล้วก็จะโดนตำรวจเนี่ยที่ลงจากรถมาเนี่ยเอาปืนไฟฟ้าไล่ยิงไล่ช็อตแล้วก็รถเราพังได้ด้วย เมื่อแบบดาวเยอะๆจริงก็คือเขาก็จะไล่จนรถเราพังนะครับจนตัวเราจะต้องหนีมาจากรถใช่ไหมแล้วก็วิ่ง ด้วยเท้าเปล่าโดนไล่ยิงหลังอะไรประมาณนี้ครับจนโดนจับได้ก็อันนี้เป็นยังไงต่อไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตัว footage ที่เขาให้ดูเนี่ยก็คือตัดเข้าไปที่สถานีครับแล้วก็น่าจะแบบเป็นการจ่ายค่าปรับ เสียตังค์นั่นแหละซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเราจะทำไอ้ตรงนี้ไปทำไมตั้งแต่แรกนะ <laughs> นี่เดี๋ยวเราดูกันจริงตอนเกมเปิดอีกทีนะครับก็คือมันเป็นมีมดีอยู่นะอันนี้
在本次测试中加入了车辆征用和通缉系统，玩家可以随时在路上与 NPC 的车辆。
และในส่วนของระบบยานพาหนะของเกมนี้ก็คือเหมือนจะมีให้เล่นกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับก็มีในรูปแบบของมีทั้งมอเตอร์ไซค์ด้วยมีรถสกูตเตอร์นะครับแล้วก็รถสวยๆรถสปอร์ตทั้งหลายแหละเนาะ เห็นเขาว่ามีเรื่องของระบบแต่งรถด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะมีโหมดการเล่นก็คือให้เป็น co-op เล่นกับเพื่อนแข่งกันตามเส้นทางต่างๆได้ด้วยครับ อันนี้ก็คือจะไปเข้าสู่เหมือนเกมตระกูลแบบพวก Need for Speed อะไรเงี้ยครับขับรถแข่งกันอะไรประมาณนั้นด้วยนะก็มีโหมดการเล่นแบบนี้ในเกมนี้ด้วยครับ และการ test รอบนี้เนาะก็เท่าที่เห็นข้อมูลเหมือนจะ test ได้แค่บน PC นะครับ คือบนมือถือมีแน่นอนนะไม่ต้องห่วงครับเขากำลังพัฒนาอยู่นะ ก็ตอนที่ดู live stream ของทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็มีให้ดูตอนที่เล่นในมือถือให้เห็นด้วยนะครับ
PC 端，我们也针对角色渲染系统整体进行了优化，
ก็ใช้ได้ประมาณนึงแต่ว่าเหมือนจะยังไม่พร้อมให้ test กันตอนนี้นะสำหรับบนระบบมือถือเนาะ
提高了角色的渲染质量。
ก็จะเป็นบน PC เท่านั้นนะครับแล้วก็เขาให้ดูเรื่องของเทคโนโลยีที่เกมนี้ได้อัปเดตมาให้ใช้งานกันแล้วครับก็คือในส่วนของ
像场景的整体光影效果，我们也优化了相对应的算法。我们也正式支持了英伟达DLSS 4技术。
DLSS 4 นะครับ แล้วก็ Frame Generation นั่นเองครับว่าช่วยดัน frame rate ขึ้นไปได้
这个技术可以借助AI 提升帧率、
เยอะขึ้นอีกมากๆนะครับโดยที่ตัวภาพเนี่ยก็ยังคงความสวยงามอยู่อย่างเหมือนเดิมเลย
降低延迟，并增强画质。如果是使用最新款英伟达显卡的鉴定师，就能在多帧生成和超分辨率技术的支持下，明显感受到帧率的提升。而且，游戏也能利用超分辨率技术，通过 AI 为密集渲染场景生成更多像素，
สำหรับใครที่ใช้ตัวของการ์ดจอค่าเขียวเนาะก็ใช้งานได้เต็มที่แน่นอนครับคราวนี้
从而提升画质。简单来说，就是高配置下游戏更流畅了，画质也更好了。当然，后续我们也会持续进行调优，尽量保证大家能够获得更好的游戏体验。
ทีนี้มาในช่วงสุดท้ายที่อยากจะแนะนำกันในคลิปนี้เนาะก็คือระบบกาชานั่นเองครับเกมนี้มีระบบกาชาที่ค่อนข้าง unique เลยครับก็แน่นอนว่าที่เขาเปิดตัวเนี่ยก็จะมีตัวของตู้ standard แล้วก็ตู้ limited เนาะกาชาเกมนี้เป็นในรูปแบบของเกมกระดานครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยว ผมหยุดภาพให้ดูดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆกรอดูกันครับก็มาในรูปแบบของเกมกระดานเนาะแล้วก็เหมือนจะเต็มกระดานเนี่ยจะใช้ที่90 roll มั้งอ้างอิงจากทางซ้ายแล้วกันเนาะจะมี10 90 แล้วก็70นะครับแน่นอนว่าทุกๆ10 roll เนี่ยก็คือจะการันตีไอเทมระดับ rank A นะครับ1เรียกว่าไงดี1อันเนาะ10 roll ได้ A แน่ๆนะครับแล้วก็จะมีตัวของ Pity Rate ที่70 roll ตัวนี้คือเขาจะใช้คำว่า เป็นเรื่องของ Pity Rate นี่แหละนะครับแล้วก็การันตีเต็มๆเนี่ยคือที่90นะครับแล้วเกมนี้ครับเท่าที่ฟังเขาอธิบายคือมันจะไม่ได้มีเรื่องของการหลุด rate ครับเพราะว่าในกระดานเนี่ย มันจะมีแต่ ตัวละครที่เราต้องการจะเปิดเท่านั้นครับมันจะไม่ได้มีตัวอื่นแซมขึ้นมาและทุกๆการเปิด1 roll เนี่ยก็คือจะเป็นการ roll ลูกเต๋าครับทำให้ เราเสียแค่1 roll เนี่ยถ้าแต้มไปเป็น6เนี่ยก็คือน่าจะนับไปว่าเป็น6 roll เลยครับ ก็เป็นระบบกาชาในรูปแบบใหม่ที่ผมว่าน่าสนใจมากๆครับ คือเราจะเปิดจนได้การันตีหน้าตู้เนี่ยได้ง่ายขึ้นเนาะโดยที่ เราไม่ต้องเสียจำนวน roll เท่านั้นจริงๆไงอันนี้คือเป็นระบบที่น่าสนใจมากๆครับ แล้วก็คือถ้าเปิดไปถึง70 roll เนาะแล้วเรายังไม่ได้ตัวหน้าตู้เลยนะครับคือตัวระดับ rank S เนี่ยนี่ภาพที่เขาให้เห็นนี่ก็คือว่าจะเป็นการเพิ่ม rate ขึ้นอย่างมากครับ ต่อการ ทอยลูกเต๋าต่อไปนะเดี๋ยวให้ดูนะนี่คือเขาเปิดโหมดเนาะนี่ จะสังเกตว่าตัวละครที่เป็นเนี่ยเป็นตัวน้องผู้หญิงหัวชมพูตรงนี้นะครับจะขึ้นมาหลายๆจุดเลยครับนี่แหละคือเมื่อเปิดไปถึง70 roll แล้วเนี่ยเรียกว่าเข้าสู่ช่วง pity rate แล้วครับก็คือจะได้ตัวน้องคนนี้เยอะขึ้นมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเวลาเราทอยลูกเต๋าเนี่ยแต้มมันต้องไปลงตรงนั้นพอดีเนาะแต่ก็เนี่ยจะมีโอกาสได้น้องเขาเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนไปตันจริงๆน่าจะเป็นที่90 roll ครับก็จะบังคับให้เราได้แน่ๆแล้วสังเกตไหมครับว่ามันไม่มีหลุด rate ครับ ก็คือจะเป็นตัวน้องคนนี้เท่านั้นเลยครับในช่องที่เป็นไอเทมระดับ rank S ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ครับที่เขาก็มาแนะนำระบบนี้ให้ดูนะ ก็เขาหวังว่าระบบนี้น่าจะสร้างความพึงพอใจให้ผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยครับระบบตรงนี้ยังไม่ได้มีการได้รับการปรับปรุงอะไรนะ เดี๋ยวพอหลังจาก test ไปเนี่ยเดี๋ยวพอเราได้ test ได้ลองกันแล้วมี feedback อะไรไปเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอะไรให้แต่ณตอนนี้นะครับเท่าที่ข้อมูลตัวนี้เขาปล่อยออกมาให้นะก็นับว่าเกมนี้ใจดีมากๆเลยครับทำให้เราเล่นแค่ในเกมเนี่ยเราก็อาจจะเก็บตัว rank S หน้าตู้กันได้สบายๆในทุกตัวที่มาเลยนะครับเพราะเขาบอกว่าตัวระดับ rank B rank A เนี่ยถ้าเราเปิดไม่ได้เจอตรงนี้จังๆนะครับเหมือนของ rank A มันจะไม่ได้นับเป็นตัวละครเสมอด้วยไงเพราะว่าถ้าเราทอยเต๋าไม่ลงเนาะมันข้ามไปมันอะไรเงี้ยเหมือน rank A มันจะไม่ได้มีการันตีแต่ไม่ต้องกลัวครับเหมือนเขาจะมีเรื่องของแต้มเกลือเนาะที่เราเรียกกันน่ะแต้มเกลือหรือการเล่น เนื้อเรื่องต่างๆครับก็จะปลดล็อกตัวละคร rank A ได้อยู่แล้วนะครับรวมถึงเอาแต้มเกลือที่ว่าเนี่ยครับไปแลกตัวละครในร้านค้าได้ด้วยถ้าเปิดไม่ได้เจอเองตรงๆก็อันนี้ต้องมาดูอีกทีครับว่ามันดีไม่ดีเรื่องของ rank A ที่มันไม่ได้การันตีให้ขนาดนั้นนะครับ แต่เรื่องของการได้ตัวละคร rank S เนี่ยนับว่าดีมากๆครับไม่มีหลุด rate และเป็นระบบทอยเต๋านั่นเองสำหรับตัวกาชาของเกมนี้ และนั่นก็คือทั้งหมดของเราในคลิปนี้นะครับกับการมาแนะนำตัวเกม Neverness to Everness นะครับหรือชื่อย่อๆว่า NTE เนาะก็ใครที่สนใจเกมนี้อยู่เนี่ยก็ยังไงไปขอสิทธิ์ เล่น test beta กันได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะ test วันที่ 3 นี้แล้วครับแล้วก็เข้าใจว่านะน่าจะไม่ได้แจกเยอะเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นใครไม่ได้ก็ซวยนะใครได้ใครลงเมลไปเยอะๆแล้วผมไม่ได้อะไรยังไงเนี่ยสามารถหลังไมค์ส่งมาแบ่งปันกันได้นะผมก็กดไปแค่เมลเดียวครับลุ้นไปเลยครับว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เนาะอยากลองเล่นอยากลอง test อยู่นะครับเป็นเกมจากค่าย Hotta Studio เนาะใครที่ติดตามกันมาเนี่ยก็คือ Tower of Fantasy เราก็เล่นกันอยู่เป็นปีเหมือนกันนะก็คือชื่นชอบอยู่ประมาณนึงครับนี่ก็คือเรียกว่าเป็นการต่อยอดงานจากค่าย Hotta Studio ที่พวกเรานั้นชื่นชอบกันนั่นเองนะครับก็ไว้ยังไงเดี๋ยวติดตามกันเรื่อยๆเนาะสำหรับข่าวคราวของเกมนี้นะครับส่วนเปิดจริงก็ต้องรอดูอีกที เห็นเขาคุยกันมันยังไม่ได้มีกำหนดการเปิดอย่างเป็นทางการก็เลยน่าจะแทงกันว่าอาจจะเป็นปีหน้าไปเลยครับสำหรับเกมนี้ก็ test ไปเรื่อยๆก่อนซึ่งการ test รอบนี้เหมือนจะให้ระยะเวลาประมาณ2สัปดาห์เลยครับ14วันสำหรับใครที่ได้ test เนี่ยก็จะได้เล่นกันได้แบบเต็มอิ่มเลยนะครับก็เดี๋ยวไว้ว่ากันเนาะยังไงคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับไปแล้ววันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
Yeah, I walked till 4 o'clock like a sleeping messy dog. My boss was working so the bug, I'm just out of luck. What is that traffic? River wink, what a let look and say, okay, today was fun, huh? I don't hate the city. Today don't hate the city. Tomorrow it's so sticky. How many birds do we break the leash? In my favorite city, play out some music. Overtake, uh-huh, step on the GAS, uh-huh, dash like a vroom, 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 uh-huh, follow my GPS, co-pilot, jumping, jumping, we get there. We live in city, it's not that far, we live here. We're popping bubbles and be the pop. Why do I feel weightless, standing on the ground? Why distance grows though I'm not moving around? We have been chasing something illusory, but it can fill me with vitality. Tomorrow it's again. How many breaths till we break the leash? In my favorite city, let us music Overtake, uh-huh, step on the GAS, uh-huh, dash like a vroom, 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 uh-huh, follow my GPS, co-pilot, overtake, uh-huh, step on the GAS, uh-huh, dash like a vroom, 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 uh-huh, follow my GPS. Okay, right now. Jumping, jumping, we get there. We live in city, it's not that far. We live here.
We're popping bubbles and be the pop.